ร้องเพลงครับร้องเพลง
ร้องเพลงครับร้องเพลง
ร้องเพลงครับ
เพลงอะไรครับ
เพลงอะไรวะ เพลงอะไรอ่ะ
นี้มือ และตัว
ไม่เคยฟัง
ไงล่ะ
เป็นไงคะ
เป็นอะไรไอ้นี่ไอ้กล่องแตกไปเลย
ไงบ้างคะ ดิฉันไปหาคุณหาคุณรู้หรือยังว่าแหววอ่ะให้ ลูกโป่งด้วยมันยื่นให้กับมือเลยนะจะบอกให้
ครับผม
คุณรู้สึกยังไงคะช่วยบอกความรู้สึกสักนิดนึง
นะ โอเค
ขอสามคำเลยค่ะ
ไม่มีแล้วครับ
อะ
ไม่มีครับ
คุณรู้สึกยังไงคะ ที่ทำให้แฟนคุณโกรธ
แล้วก็หาย
เมื่อเธอนั้นยืนอยู่บน
อย่าไปอย่าไปอย่าไป
ปล่อยให้ฉันหายลงอยู่ตรงนี้ บอกฉันบอกกับมาเธออีกที ว่าเราสองคนไม่อาจจะหนีความจริง ทิ้งมันไปข้างหลัง ครับผม
ว้าว
นะ เงินเราไม่เงิน ดึบดึบ
ต้องผายปอดแล้วล่ะ
ว้าว